ไม่ตอบได้ตอบดีๆครับคุยได้คุยดี
ส่งมาให้ดูยังไงครับเนี่ย
เปิดช่องผมรบกวนเปิดช่องผมได้ไหมครับพี่ชาย
อะไรนะครับ
รบกวนเปิดช่องผมได้ไหมพี่
ๆพี่ดูระแวงผมนะครับพี่เปาเวลดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่คุยเขาก่อนได้พี่คุย
ทำไม
พี่เปาสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ ดูช่องเหรอ
ใช่ครับในช่องพี่
พี่โกสวยนะเนี่ย
เปิดแม่รามน้อง
สวยสวยสวย
มันบอก
ไม่แต่ระดับรามระดับเสียรามมันก็ต้องสักตัวอยู่แล้วมั้งถูกไหมล่ะเหมาะกับรามนะพี่ก็เหมาะกับรามนะเพราะอย่างสเก็ตแลนด์หรือโตเกียวแลนด์พี่ก็ไปขายตรงมาแล้วนะอันนี้
ได้ ได้เดี๋ยวผมเอาตัวด้วยพี่
ครับน้องชายขอบคุณนะ
อันนี้แจกเหรอหรือว่าไง
โอ้โห
ไม่ครับอันนี้ทำ
เฮ้ยแล้วเราทำการกุศลไหมเนี่ย
อันนี้ทำขายครับพี่แต่มันก็ถามว่ามันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับพี่จุนเจือในแก๊งแล้วก็เอามา support กาชงชาเล็กๆน้อยๆครับพี่แต่ผมไม่อยากให้พี่ตัวนึงอันนี้พูดภาษาละเลยตั้งใจแล้วว่าจะให้พี่เปาหนึ่งตัวพี่
อ๋อได้
คือถ้าพี่จะซื้อก็ไม่ซื้อเพิ่มก็ได้ครับหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรพี่เพราะผมอยากให้พี่ตัวหนึ่ง
พูดอย่างเงี้ยมึงให้กูซื้อเลย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่ไม่เอาพี่เปาก็พูดไงว่าถ้าแบบพี่เอ้ยมัน
อ่ะเดี๋ยวกูซื้อ10เดี๋ยวกูซื้อ10ตัว
จริงเลยพี่
ขอบคุณครับ
ซื้อนะซื้อนะ
พี่เปา ครับขอบคุณครับพี่
มันมีการ
ครับผม
ใช่มันมีการ์ดด้วยเปาคือแบบว่าผมทำแจกการ์ด60ใบด้วยพี่60ใบคือเป็นตัวละครพวกผมแบบว่า
เขาพูดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เซต5คน
เขาพูดเท่าไหร่นะเขาพูดเท่าไหร่นะ
ก็คือทำออกมาเป็น1คน1ตัวละครมี2ใบพี่ get feel ป่ะพี่ แล้วมีแค่60ใบก็คือทำสุ่มแจก
คืออันนี้จะเล่าให้กูฟังหรือว่าจะชิงสื่อโฆษณาหรือยังไงจะ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าละเอียดเนาะ
ครับเป็นกระบอกเสียงนะไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่หมายถึงว่าเล่าให้พี่ชายสุดที่รักฟัง
เดี๋ยวใส่โพสต์ลงในเพจด้วยก็ได้อะเดี๋ยวใส่ไลค์ให้ด้วยอะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่
ไม่ตอนแรกจะใส่เสื้อ Diamond Head ลงไงประเด็นอ่ะ วันนี้เขามีเสื้อ Diamond Head อยู่ไงเขาส่งมาให้ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวใส่อาลงแล้วกัน
ครับพี่เปาขอบคุณนะครับพี่
ได้ครับได้
เริ่มเลยพี่เปายังไงเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยรักพี่เปาอ่ะ
เดี๋ยวซื้อ10ตัวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวทักมาเลย
ได้ครับพี่ได้ครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับได้ครับผมได้ครับได้ครับ
โหเนี่ยเสียเปาจัด10ตัวเสียแจ็คว่าไง
อะไรนะครับเมื่อกี้
อ๋อ หมื่นเลยเหรอ
แกล้งเบาเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคุยเองนะครับ
มุกเดิมหรือเปล่าครับอันนี้
อะไรนะครับเมื่อกี้
มุกเดิมป่ะครับมุกเดิม
หมายถึง
หมายถึงอะไรครับหมายถึงอะไรครับโกอันนี้ป่ะครับประมาณนี้ป่ะที่จะเล่น
อะไร
มุกประจำหรือเปล่าครับมุกนี้
เอาไป100 ใบแทนได้ไหมครับ
เอาสาระแทนได้ไหมครับ100 ใบ100 ใบ
เอาอีกแล้ว
ตรงนะ100 ใบไม่มีปัญหานะครับอันนี้โกถ้าจะเล่นเมื่อไหร่100 ใบอ่ะบอกพี่นะอันนี้
พี่เปาไม่เขาหมายถึงไม่ได้หมายผม
ไม่หมายถึงพี่อะครับเอาไปอุ้ยอ๋อโทษทีครับอันนั้นเร็วไปเนี่ยเร็วไป
มึงก็จี้ตรงเกินน้องพี่หนีไม่ได้ไงบางทีอ่ะ
อ๋อ
แต่รู้ไหมว่าหมาจนตอกอ่ะหมามันกัดนะอันเนี้ย
ไม่กัดเข้าใจเขากัดครับแต่ว่ากัดไม่จะชนะครับพี่
อุ้ย
โอ้ย
กี่รอบแล้วพี่กี่รอบละ
โอ้โห พี่เปาแจ็คมันก็หยามพี่เปาเกินพี่ดูดิโอ้
เอาก็เขาชอบพูดประโยคอะไรแบบนี้เหมือนเขาพูดให้เขาโดนเองอ่ะเขาชอบพูดอะไรแบบเนี้ย เออ ผมไม่เคยพูดตั้งต้นไงเขาไปสารตั้งต้นไง
โอ้โหสารตั้งต้น
คือจะบอกว่ากูพูดไอ้นี่กูพูดผิดเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่พี่
บอกให้บอกว่าหมาจนต่อหมามันก็กัดไงน้องพี่ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อครับพี่
ใช่
กัดไม่ค่อยเข้าพี่ช่วงนี้
อ่ะ
รออยู่
อ๋อได้ครับพักช่วงนี้ห่างกันไปก่อนครับ
อ๋อได้ครับ
ห่างกันสักพักก่อนพี่ชายเปา
ห่างกันสักพัก
ไม่พี่หันไปหาข้างหลังเออพี่เขาเหมือนจะพร้อมไหมนะผมเห็นรถประมูลเขาอะไรลืมๆ
ไหนว่าข้างหลังไหนเอ๊ะฮัลโหลแก๊งอะไรอะ
รถประมูลเขามีเยอะนี่หรือว่ายังไงอ่ะ
อะไรครับพี่ เหมือนว่าเขา
ผมว่าถ้าสีดำไม่พร้อมคุยก็เงียบๆดีกว่าครับ
โอ้โห เอาไปจริงจังเขาแล้วดิโกดูดิดิคุณโกดิ
ไม่จริงจังอยู่แล้วพี่เปาไม่คือ
เราจริงจังแล้วไง
เรารู้ที่ต่ำที่สูงไงเรารู้ที่ต่ำที่สูงไงคือ
ใช่ไงใช่ไง
ใช่ครับเราไม่มีแล้วก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวเนาะพี่ถือว่าพี่ชาย
ใช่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 
พี่เลย
แพ้แล้วก็ไอ้นี่บ้างนะพี่แพ้แล้วก็เบาๆหน่อยนะพี่
เฮ้ยพี่เปาผมเปล่าอะไร หนูมันตอกย้ำพี่
ผมไม่ได้พูดกับพี่เลยเมื่อกี้
แล้วหนาทำไม
ผมไม่ได้พูดอะไรถึงพี่เลย
ไม่พี่เปาฟังนะแจ็คบอกใครผมยังไม่ได้เล่นกับใครนะพี่ยังไม่ได้แพ้ใครเลยนะ
ไม่มาถึงตัวเองผมแพ้มา2-2ไงรอบ2-2ไงผมแพ้มาไง แต่1-1ก็ไม่เคยแพ้นะรู้สึก
เอาเฮ้ย
555,500
ไม่ใช่
เนี่ยถ้าทำให้กูดูเป็นคนตลกในสายตา
เอา
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็พี่พูดเองพี่ชาย
พี่พูดว่าอะไรพี่พูดว่าอะไร
พี่พูดว่าหมามันกัดอะไรของพี่น่ะ
ก็บอกว่าเวลาหมามันจะ
หมามันอยู่ซอยไหนพี่มันอยู่ซอยไหนอ่ะผมจะไม่แวะเข้าไปอ่ะ
สู้ไงนึกออกเปล่าตอกลงเจอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตอกข้าวสารอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันผมไม่พร้อมคุยแต่ผมพร้อมขายนะครับเสื้อตอนเนี้ย
เฮ้ยไอ้นี่พูดไม่เข้าหูว่ะ
พี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่หัวคุยกันอยู่ไงน้อง
โอ้โห
โอ้ ไปใหญ่โตแล้วไงไปใหญ่โต ไปใหญ่โต
เฮียตัวเล็กตัวน้อยเฮียขออนุญาตหลบก่อนหลบซีน หลบฉาก
สรุปว่าไรลักษณ์มีรถประมูลกี่คันแล้วครับเนี่ยตอนนี้
มี4 คันครับผม
พี่เปาฝากถามเลยได้ไหมครับพี่
อะไรนะ
เอ้าอันนี้คืออะไรอันนี้อ๋อนี่ลองถามไว้ไม่ได้ยังไม่ได้ถามเลยเหรออันนี้
ถามว่าไงนะอันนี้
ไม่ฝากถามว่าไรลักษณ์มีรถประมูลกี่คันแล้วพี่
ถามเองดิ
เอาก็ฝากพี่ถามพี่เป็นผู้ใหญ่เนาะ
ปากไม่มีเหรอ
พี่เป็นผู้ใหญ่ไงพี่เป็นผู้ใหญ่ไง
พี่เป็นผู้ใหญ่เดียวเหรอ
ก็พี่เป็นผู้ใหญ่ไง
พี่เป็นผู้ใหญ่เหรอพี่เป็นผู้ใหญ่นี่กูตั้งชื่อ stream มันนะพี่เป็นผู้ใหญ่พี่เปาพูดไปเลยพี่สุดท้ายโดนลำ
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่พูดเลย
พี่เป็นผู้ใหญ่พี่พูดเลยสุดท้ายโดนลำโดนคนเดียว โดนเด็กเหลาจนไม่มีเหลี่ยมไปหมดแล้วเนี่ย
ทู่แล้ว
ใครชอบเหลาพี่ใครชอบเหลาผมไม่เคยเหลาพี่
มึงสิตัวดีมึงเลยแบบแรกเนี่ย
ไม่มีพี่มีแต่ตั้มพี่มีแต่ตั้มน้องชายผม
ครับผมครับผม
โอ้พี่
ถามว่าไงถามอยากรู้อะไรก็ถามรายลักษณ์เองสิครับอันนี้
เอ้าเผื่อพี่สนิทเขาแล้วพี่คุยได้ไงผมก็อยากรู้ว่าเขามี
เราก็อยากรู้ก็ไปถามเองสิ
รบกวนพี่ได้ไหมล่ะครับ
ทำไมครับปากมันพูดไม่ดังเหรอหรือมันยังไงครับ
ผมไม่ค่อยพูดเยอะครับพี่เพราะพูดเยอะก็แพ้ตลอดเลยไม่อยากพูดละ
โอ้ฮะโอ้อันนี้หมายถึงใครวะครับ
ไอ้มึงเงียบๆหน่อยดิ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ค่อยพูดเยอะอยู่แล้วพี่
ถามว่านะถามว่านะ
ไม่รถเขามีกี่คันแล้วพี่ถามให้หน่อยครับพี่
มึงก็ถามเองดิ
เอาพี่เป็นผู้ใหญ่ไง
กูเป็นผู้ใหญ่แล้วกูต้องถามได้เหรอ
ก็พี่ก็แบบมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาไง
เอาแล้วมึงมีความสัมพันธ์ไม่ดีกับเขาตรงไหนอะ
อ้าวผมก็ไปเช็คเขาที่กาลาดไงมันก็เริ่มด้วยกันไม่ดีไงพี่
ไอ้ไรลักษณ์
ครับพี่เปาครับผมครับพี่อ้าว
อ้าว
ผมด้วยพี่อันนี้ผมเปล่านะดูข้างหลังเสื้อดีนะพี่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะแก๊งเป็นไงบ้างคน on เลยไหมครบไหม
อ๋อคน on ครบปกติครับพี่ไม่ได้มีขาดไม่มี
เข้ามาอะไรคนเข้ามาอะไร
พี่แต่ว่าเป็นหนี้ครับพี่พูดอย่างนี้ดีกว่า
เป็นหนี้เหรอ
คนเข้ามาวันละกี่คนอะไรเงี้ย
อยู่ครับพี่ชาย
เอามึงไปถามเองเลยสัตว์
ไม่ก็พี่เนี่ยเสียสีเดียวกันไงพี่ชาย
แล้วตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้แก๊งเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ต้องถามพี่เปาว่าพี่เปาอยากได้คำตอบแบบไหนเหรอพี่
ก็ตอบตามจริงไงก็อยากรู้
แก๊งก็ดีครับพี่ก็กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ใช่ครับกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็เพิ่งได้รถพรมแดงมาเขาเรียกรถประมูลปะประมูลใช่
อันนี้ไม่ได้ถามนะเขาตอบเองนะอันนี้
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยพี่ชายเอ้า
กูแค่บอกไงกูไม่ใช่เด็กเดินมึงไอ้สัส
ไม่ใช่เด็กเดินอะไรนะพี่คิดไปอย่างนั้นอีกแล้วอะไรอ่ะพี่ทำไมพี่คิดไปอย่างนั้นนะพี่
กูคุยกับมึงกูเปิด whisper มึงคุยกับคนอื่นกูเปิด normal นะไอ้สัตว์
ผมก็เปิด whisper กับพี่นะพี่
แล้วมันหัวเราะได้ไงอ่ะ
อ้าวเขาก็ได้ยินทิปหรือเปล่าพี่นั่นเนี่ยพี่ใส่ร้ายผมไปแล้วสรุปว่าเขามีกี่คันนะพี่
มึงก็ถามเขาไปเองสิเกี่ยวอะไรกับพี่เรา
พี่โอ้โหพี่ดูเป็นคนขี้ระแวงเนาะพี่เปาพี่เดี๋ยวนี้พี่ระแวงผมเกินพี่ชายผมว่าแค่แบบเราเดี๋ยวนี้เราคุยกันปกติไม่ได้เหรอพี่
อะไรนะ
เนี่ยเราคุยกันปกติไม่ได้เหรอพี่เนี่ย
ก็คุยปกตินี่ไงคุยปกตินี่ไง
แล้วพี่จะเปิดกระซิบทำไมพี่พี่กลัวเขาได้ยินเหรอพี่
ก็คุยปกตินี่ไงคุยปกตินี่ไงคุยปกติ
อ๋อเอาเมื่อกี้ไม่ได้ไมค์หลุดนะพี่เปาใช่ไหมพี่เมื่อกี้
ไม่หลุดครับถึงจะหลุดก็ตั้งใจหลุดอะครับตอนนี้ไมค์แบบ voice activate อยู่อะครับไม่ใช่ push to talk อะครับทำไมหรอรุ่นนี้ไม่มีลับหลังอะครับทำไม
ครับพี่ชายเนาะ
ก็คุยอย่างนี้ก็คุยอย่างนั้นนะครับแบบ voice detector auto detector พูดยังไงออกอย่างนั้นนะครับผมไม่มีลับหลังครับ
อันนี้สีเดียวกันจริงป่ะครับนี่ทะเลาะกันอีกทำไมแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะครับผมยังจ่ายสวยให้กับ MD อยู่เลยครับผมเดือนละ3 ล้านนะครับเนี่ย
โอ้โห
ค่าใช้
อยากไม่อยากจ่ายไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเอาไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับเอาผมก็จ่ายได้ครับพูดดีดีกว่าจ่ายได้ครับจ่ายได้
นึกว่าอยากให้
เป็นจะไปเดือดเป็นร้อนอะไรกับเขาขนาดครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ผมอยากให้เขาแบบไม่ให้เขา3 ล้านไปทำอย่างอื่นไง
ช่วยไล่ลักหรือว่ายังไงฮะหรือว่าอยากจะตีหรือว่ายังไงฮะหรือจะมี
ไม่ก็ไม่อยากให้เขาเงินไปเติมน้ำมันมากกว่าพี่
อ๋อคือจะช่วยเคลียร์ให้
ใช่3 ล้านต่อเดือนนี่มันเยอะนะพี่เติมน้ำมันดีกว่า
คือไม่อยากให้ไล่ลักเสีย
ใช่ครับพี่
อ๋อเขาใช้สูตรแล้วไงเขาใช้สีดำแล้วไงเขาต้องเสียให้พี่ก็ถูกแล้วไงทำไมอ่ะจะ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นสีดำเดี๋ยวถ้างั้น
แล้วแต่
เอาไม่มีอะไรเหรอพี่เอ้านึกว่าจะมีอะไร
แต่พี่เปาครับพี่ผมถามหน่อยพี่แล้วถ้าไดมอนด์เฮดเปลี่ยนมาสีดำเบนต้องจ่ายหรือเปล่าครับพี่อันนี้
ก็ลองมาเก็บดูครับลองมาเก็บดู
ซาเอ้ย ใครเปิดซาวอ่ะ ผิดคิวป่ะน้องใครอ่ะของใครเมื่อกี้ ฮัลโหลมันผิดคิวเลยอ่ะ
น้องมาโหมดเศร้าได้ไงเนี่ยเอ้า
ฮะ
น้องคนละโหมดนะพี่ว่าเหมือนคนละโหมดนะ เหมือน
ก็ลองดูครับก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับก็ลองเปลี่ยนดูก็ได้
จริงเหรอพี่
ส่วนเรื่องค่าสวย
ยังไม่ตอบคำถามผมเลยครับพี่ผม
ว่าไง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 ถามว่าไง
แล้วมันต้องจ่ายไหมพี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำครับพี่
ก็ต้องจ่ายสิครับ แม่สีคือแม่สีครับ
หรอครับอันนี้ใครแบบปฏิญาณให้เป็นครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าใครสถาปนา
แล้วถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวผมต้องจ่ายสวยคุณปะ
ก็ลองใส่ดูครับก็ลองใส่ดู
ก็เหมือนกันครับก็ลองใส่สีดำดู
ไม่เข็ดเหรอพี่ไม่เข็ดจริงๆเหรอ โอ้ลามดังไปลามลามดังไปลามลาม ลามดังไปลาม
ไอ้วาเลนป่ามึงเบาไอ้มึงไม่ช่วยกูเลยไง
เอา
กูสู้อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เอาเลยพี่ทำงานอยู่พี่
ไม่จ่ายไปยังไม่พอเหรอพี่150 ใบจ่ายพอยังพี่
พี่เปาอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
จ่ายพอยังครับพี่150 ใบ
มันก็ขิงกันเรื่องเนี้ยอย่างเดียวเนี่ย
เปล่าครับพี่
ครับพี่เปา
พวก
มึง
ครับอะไรพี่แล้วสีดำเหมือนกันพี่เนาะพี่ชายเนาะเราอ่ะ
ใช่
ครับพี่เลิฟ
ไม่ถ้าเรา1-1มันไม่ได้อะเรา2-1เลย
หาเรื่องกูไปเจ็บตัวอีกแล้วกูยังไม่พี่ผมเป็นหนี้
เป็นหนี้อยู่เลยพี่
เกือบ500 ล้านพี่
ไม่มีจะเสียแล้วไม่1-1ถ้าเราสู้ไม่ได้เรา2-1ได้
โอ้โห ไม่น่ามีเกาะเล่นนะพี่มีไอ้นี่มีเกาะแบ่งไหมพี่
โอ้โหเฮ้ย
พูดตรงๆเลยพี่อยากได้ของเหมือนกันพี่เอาหาตัวหาสูบก็ว่าสูบเถอะพี่เอ้ย
ไม่พี่อยากเลยพี่เป้าเดี๋ยวพี่หน่อยน้องพี่ก็มาขอไปนอนดีกว่าพี่ไม่เอาดีกว่า
โอ้โห
โอ้
โอ้
โหอะไรก็ขอไปนอนขอไปนอน
อันนี้รักกัน
ใช่เดี๋ยวคนแพ้
เริ่มไม่ใช่
อะไรมากไม่ได้อยู่แล้วครับ
โอ้โห
พี่เปาโดนไปเท่าไหร่ครับพี่ค่าบัตรประกันเห็นพี่อยู่ดึก พอคนอื่นได้หนีหมดเลยตอนโดนไฟอะพี่ โดนไปเท่าไหร่พี่ชายอันนี้สอบถาม
ก็โดนไป 3-4 ล้านประมาณ 3-4 รอบครับ 3-4 รอบ 3-4 รอบ ใช่ใช่ใช่
แล้วแกตอบด้วย กระซิบกระซิบกระซิบ
ลามดิเพื่อนลามเพื่อนลาม
แล้วตอนนี้พี่บอลมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ร้อยก็130 กว่า
โอ้โห
อะไรพี่คิมมีเท่าไหร่นะพี่คิมมี800เหรอ
โอ้ย
แล้วเสียคิมเลยนะ800M เลยเหรอเกินไปเปล่าไม่เอาไม่เอา
700 800
อ๋อ
เขามีเยอะครับพี่ไม่มีไม่เยอะครับ
เอาไม่เมื่อกี้พี่ยังไงนี่อยู่เลยพี่มันขิงอยู่เลยว่า 100M เลยพี่เอา
ไม่ได้ขิงเลยก็ถามว่ามีเท่าไหร่ก็ตอบตามจริงไงเขาจะมี700-800ก็แล้วแต่เขาแต่พี่มีไม่เยอะไง
ไอ้พวกเรามีเท่าไหร่เพื่อน
แต่พี่เปาคนเดียวก็100 กว่า M ก็เยอะนะพี่
มีเงิน400เหรอ
นี่
โอ้โหเฮียเขาบวกนะเราลบไอ้เฮียสภาพไม่น่าพูดเลย
ประมาณกี่เดือนครับถึงจะใช้หนี้หมดของอะไรละ MD เขาเสียแล้วไงเห็น MD เขาเสีย
ประมาณ2 เดือนครับที่คุยกับสภาไว้ประมาณ2 เดือนครับใช่
MD เขาเสียแล้วเขาอยากลองของแล้วไง
ผมก็ไม่
อันนี้พวกยุแยงตะและตะแคง
ไม่ได้ยุครับ เอาไม่ได้ยุอะไรเลยครับพี่ใครจะไปกล้ายุโอ้โห MD ทั้งทีนะ MD สักอย่างใครจะไปกล้ายุ
โอ้โห
ใครจะไปไหวใช่ปะใครจะไปไหว MD รวมตัวเทพมายังไม่ยังไหวเอ้ยไม่ใช่ยังไหวเลย
พี่ฟ้าเหมือนอันนี้เหมือน
กดส้นตีนครับกดส้นตีน
เหมือนแซะเหมือนแซะเลยครับพี่
ครับ แซะอยู่แล้วครับแซะอยู่แล้ว
91เต็มถัง
ฮะ
ใครพูดอะไรอ่ะพี่อันนี้คืออะไรเหรอพี่91ถังคืออะไรครับพี่เปา
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ความพี่ใคร
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกัน91เต็มถังไม่รู้เหมือนกัน
91ไม่ต้องทอนอะไรนะเต็มถังไม่ต้องทอน
บอก91เต็มถังก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนเคยถามเหมือนกันว่าพี่ใช้เปาใช้น้ำมันเติมน้ำมันยังไงบอกพี่ไม่เคยเติมครับพอดี ก็เลยไม่รู้ว่าน้ำมันมันเติม
รถเบนซินก็ไม่เติมนะพี่เนาะใช้หรือขับเทสลาพี่ถูกไหมพี่ใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ขับครับไม่ได้ขับเทสลาไม่ได้ขับ
เอาวันก่อนขับวิชั่นกันไม่ได้เติม91เหรอพี่
โอ้โห
โอ้โห
เอา R34 รถไฟฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมไม่เคยเห็นเลยอ๋อขอโทษทีครับพี่ถามดูครับเผื่อพี่ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรครับพี่ชายไม่มีใครช่วยพี่เลยนะพี่น้องพี่อะไรเนี่ยนั่งซึมเลยไม่เอาอะไร
พี่สู้คนเดียวได้ปกติพี่ก็สู้คนเดียวมาตลอด
โอ้โห
ไม่เป็นไร
เวลาพี่โดนอุ้มพี่ก็โดนคนเดียวใช่ไหมพี่เฮ็ดเข่าคนเดียวอยู่ในตู้คนเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
โอ้โห
ซื้อบัตรประกันคนเดียว
ฮะโอ้โหเฮ้ยฮะเอ้ยฮัลโหลน้องพี่ไอ้มือใครเนี่ยน้องเอ้ยอะไรเนี่ยมาถือน้ำมันใส่พี่ชาย
เต็มถัง
แปลกๆแล้วแหละโอ้โหเฮ้ยเต็มถังไปเนาะไอ้เหี้ยนี่ล้อหลอกอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะพี่ฝากบอกให้เดี๋ยวนี้ล้อหลอกนะพี่คนข้างๆพี่อะบอกนะ
อยู่ข้างพี่เสมอฮะ
จริง
แล้วมึงอยู่ข้างกูคุณคนนี้มึงอยู่ข้างกูน้ำข้อถังน้ำมันทำเหี้ยอะไร
เก็บแล้วพี่
เออ
โอเคพี่แล้วทีนี้ก็คือเดี๋ยวจะถอนเมื่อไหร่ครับจะถอนเมื่อไหร่ครับพี่
เดี๋ยวยังไม่แน่ใจครับว่าจะถอนเมื่อไหร่น่าจะเป็นช่วงแบบช่วงนี้หลังประมูลมั้ง
เขาบอกว่า NFD ที่มีแต่เสียงนี่ไหมครับพี่
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่ามีแต่เสียงหรือเปล่าไม่ทราบ
มีแต่เสียงครับมีแต่เสียงครับมีแต่เสียง
อ๋อเสียง
โอ้โหเสียงครับโอ้โหพี่หูเป็นไรแล้วพี่ชาย
หูปกตินี่แหละครับแค่พูดเป็นพูดเบาๆเฉย
อ๋อ
มีแต่เสียงยังไงครับเสียงยังไงครับ
อ๋อผมไม่ค่อยไดีครับเพราะว่า4 ทุ่มครึ่งก็ไม่ค่อยไดีละเพราะว่าโดนตลอด
อ๋อบางที2 ทุ่มก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเหมือนกันนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วเหมือนกัน
2 ทุ่มอุ้มเป็นทั้งแก๊งได้3เคสก็ไม่เอาเหมือนกันพี่ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วพี่จริงๆพี่หันไปหาใครครับพี่นั่นก็เขาก็น่าจะใกล้อยู่ใกล้ใกล้พร้อมอีก2 เดือนพี่
เดี๋ยวว่าครับเดี๋ยวว่ากัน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 
ไปไหนครับพี่ไปไหนครับพี่ไปไหน
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากัน
ไปไหนครับพี่พี่จะไปไหน พี่ชาย
ไม่มีไรปกติ
ชิวๆไม่คิดอะไรครับพี่
ชิวๆไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ชินยังครับพี่ชินยังอันนี้พี่ชินยัง
เรื่องอะไรครับ
หมายถึงว่าแบบโดนจนชินยังครับพี่
ก็ปกตินะมันก็เล่นซะมันก็แบบยังไงอ่ะมันก็ถามว่าอยากชนะไหมมันก็อยากชนะแต่ถ้าไม่ชนะมันก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
อ๋อแพ้จนชินเหรอพี่อะไรประมาณนั้น
อะไรนะ
โอ้โห
ปล่อยเพลงไว้สัตว์
เราเล่นนะพี่เราอยากเล่นครับพี่อยากเล่น
รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ฮัลโหลคิวมาอีกแล้วน้องเอ้ย
ไม่โกรธครับไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธไม่เกลียดครับรายละเอียดไม่เคยลืม
อ๋อ
ครับผม
แต่ถ้าช้ากว่านี้คงจะไม่ได้แก้กันแล้วนะครับพี่กับผมเนี่ย
ทำไมอีกอะ
ก็อาจจะไปเจอกันที่แก๊งอื่นอะไรเงี้ยพี่
ทิ้งท้ายทิ้งทวนอยู่แล้วครับ
อันนี้หมายความว่าไงครับคุณ
เดี๋ยวทิ้งทวนให้ครับแบบอาหารหวานเลยครับแบบ dessert นะครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับก่อนกลับบ้านข้าวผัดปูอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับไม่เป็นไร
แจ็คจะไม่อยู่ดับเบิลเฮดแล้วเหรออันนี้
ไม่ใช่ครับยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอ้าเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะบอกอะไรอะไรที่แก๊งอื่นอะไรเมื่อกี้เห็นพูด
พูด
มีแผนเหรอครับ
ปั่นเขาเล่นครับ
อ๋อปั่นเฉยๆเนาะปั่น
ใช่ครับผมไม่กล้าไปแก๊งอื่นหรอกเดี๋ยวโดนกดครับผมรู้อยู่ว่า MD เขารออยู่ไงเขาไม่ได้รอนะประเทศนะเขารอกดผมอยู่
อ้าวลามน้องอันนี้ยังไงเนี่ยน้อง
ลามขำไม่จริงใจแล้วใช่ปะ
เออชอบพี่สอนไปกี่รอบแล้วลามบอกให้เวลาขำไม่จริงใจหน่อยเฮียอยู่หน้า
เฮียลาม
เขาจะหาว่าแล้วน้อง
แบบ
ไอ้เฮียนี่พี่ดูมันดูดิพี่บาดูดิ
โอเคครับพี่
เหมือนล้อหลอกพี่นะ
เรามีอะไรขายไหมครับพี่มีอะไรขายไหม
ไม่มีครับไม่มีอะไรขายเดี๋ยวมีอะไรโทรไปหา
เดี๋ยวฝากถามบัสหน่อยนะครับพี่ว่าช่วงนี้รวยได้ข่าวว่ารวยขายเพื่อนจะรวยแล้วเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
ล้อเล่นครับพี่ล้อเล่นล้อเล่นครับพี่ช็อตเกินพี่เปาพี่ก็ช็อตกันเกิน
ขายเป็นขายเพื่อนยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับพี่
อ๋อไม่มีอะไรใช่ปะ
ชิวๆไม่คิดอะไรครับพี่
อ๋อโอเคได้ครับได้
เจ๊โมเยครับ
R50 นี่เอาไหมครับ R50
อะไรนะ
R50 พี่ซื้อไหมครับพวกพี่ประมูลไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูอีกที
ลองอาถรรพ์นะครับพี่
ทำไมครับ
ขับไปอุ้มใครไม่เอ๋อเลยอะลองอาถรรพ์ตรงนี้
ได้ครับได้ครับได้ได้ครับได้ได้ครับได้
เหมือนรถเหมือนล้มเลือดเจ้าของไงพี่เปาเนาะ
อืม
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
เนี่ยผมรอดูลายลักษณ์อยู่เนี่ยลายลักษณ์น่าจะใกล้ฟูแล้วแต่ว่าเราก็ใช้นี่เนี่ย
ไม่นานเกินรอครับรอเธอกลับมายังนานสักกว่าครับผม
อะไรดำๆเนาะแบบอะไรดำๆเนาะอะไรน่าจะเป็นแก๊งแรกใช่ปะอะไรดำๆนะ
ยังไม่มีประสบการณ์เลยครับอยากเล่นกับแก๊งแบบ tier silver ครับผมอันนี้
โอนี้ครับโอนี้เขาไม่เอาเหรอโอนี้ไม่ติดอ่ะ
อ๋อหนีขึ้นไปเซียโกแล้วครับไม่รู้ว่า
โอ้โห
ขอให้ลองเล่นดูครับลองเล่นดู น่าจะเปลี่ยน feel อยู่นะ น่าจะคนละ feel เลยผมว่าคนละ feel เหมือนกันเล่นที่เนี่ย
น่าจะคนละ feel ไม่ยังไม่อยากแบบอันนี้รีบมากไงเพราะว่าสุดท้ายเรายังไม่มีประสบการณ์ที่นี่เลยไง
ใช่ครับ
สู้แบบระดับพี่เปาไม่ได้ครับมันเก่าเก่าเกมแล้วพี่ที่นี่ถูกไหมพี่พี่เลิฟ
มึงก็อย่าชงเยอะไอ้ตาสุดตีน
อ๋อขอโทษครับพี่
อ๋อครับผมโทษทีครับ
อ๋อนี่ผมพานี่ไงที่ผมโทรหาพี่ผมเรื่องนี้แหละเรื่องที่จะพาเขามาหาพี่นี่แหละไม่มีอะไรพี่
ขายเสื้อ
ใช่ครับไม่มีอะไร
เออ
เนี่ย
พี่เปา
พี่
พูดจริงนะพี่อะไอ้แจ็คมันทำผมดูมันทำผมดูแย่จริงนะพี่
แต่ดูแล้วไอ้เรื่องเสื้อที่แค่5%เองนะที่เหลือ95นี่มึงเล่นกูเลยนะ
ไม่ใช่พี่เราเจอกันไงทั้งที
ไม่พี่ไม่พี่95พี่91พี่
ฮะ
อ่ะไอ้ลาม
เฮียลาไม่สัตว์
ไปถึงเติมน้ำมันพี่
ไม่ผมไม่เกี่ยวนะ
พี่ผมมาตั้งใจจะมาหาพี่ถูกไหมพี่ใช่ไหมตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแจ็คมาปุ๊บ ผมกลายเป็นคนแย่เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่เปาอยู่ไหนพี่เดี๋ยวอาเขาเรียกคุยกระดาษกลางหน่อยพี่ดูมันพูดมันใช้คำพูดดิพี่ดูดิ
อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอา
เราปกติยังไม่ชินอีกเหรอ
คนเราก็ เราอยาก
ไอ้พวกแบบเสียมเสียมแซ่แซ่อะไรอย่างเงี้ย
อะไร อะไรอะ
แล้วไม่ใช่
ไม่มีหรอกครับ ผมไม่เคยเสียม
อยู่ด้วยกันมาเป็นปีทำไมจะไม่รู้จักนิสัยล่ะครับ
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีทรงเสียมอะไรใครทั้งนั้นแหละครับพี่ผมก็หวังดีอะรักไร้รักไงแต่ว่าเขาคิดร้ายไม่เป็นไรครับเราก็ความหวังดีของเรา
จะพูดรักแร้ก็พูดรักแร้ครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับโอ้โหพี่เปาพี่เหมือนพี่มีอะไรใจเขาเลยนะพี่เมื่อกี้
ไม่มีอะไรใจน้องจะหลุดก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมบอกว่าอะไรรักครับพี่ผมบอกว่าอะไรผมไม่เคยคิดคำนี้ในสมองเลยผมสาบานเลย ผมสาบานเลยผมไม่
เมื่อกี้วันนี้ว่ารักแร้แล้วมึงแก้
ผมสาบานเลยผมไม่เคยมีคำพูดนี้ในสมองเลย
เขาอาจจะรักไร้หรือเปล่าพี่แบบพูดคำ
รักแร้เขาบอกรักแร้อ่ะ กูได้ยินอ่ะ
อันนี้ผมสาบานเลยผมไม่มีคำพูดนี้ในสมองเลยพี่พี่น่าจะแบบ ไม่ใช่ละ
ทำไมสาบานแล้วไฟฟ้ามันมืดๆวะพี่เบาพี่
โอ้โห
โอ้ย
ฟ้าผ่าไอ้เหี้ย
ฟ้าไม่ดีฟ้าไม่ร้องพี่
ฮิโรชิรันจัดเลยอะฮิโรชิรันจัดเลย
ตอนนี้น่าจะรันอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ย
ติโร่หายไปแล้ว
โอเคนะ
ว่าโดนเอาไปแล้ว
ประมาณนี้ครับ
ได้ครับได้ก็ยังไงเดี๋ยวเจอ
มีกล่องซ่อมไหมขอกล่องซ่อมกล่องนึงได้ไหมครับพี่
ไม่มีครับผมมีไหมครับมีกล่องซ่อมไหมครับ
มีครับพี่มีครับเลขอะไรครับ
141423ครับ ขอหน่อยดิกล่องนึงเอาขอคืนหน่อย
ขอคืนด้วยนะ
เอาเงินไปซื้อเอาครับพี่อันนี้เอาเงินไปซื้อเอา
โอ๊ยอ้าว
โอ้โหสองต่อ
แล้วให้เงินมัน1 บาทแล้วแล้วกล่องซ่อมเป็นใครให้กูเนี่ย
อะไรนะครับพี่
ให้กู1 บาทเนี่ยนะ
ผมให้กล่องซ่อมครับพี่พี่ดูผิดหรือเปล่า
แล้วให้เงินมาทำไม
ไอ้นี่ให้เงินครับฉลามให้เงิน
โอเค
นี่เหมือนไอ้ฉลามมันเหมือนออกมาผิดคิวแบบไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้
ไอ้ฉลามคือใครอ่ะ
โอ้ยงงว่ะ
ไม่มีอะไรในใจนะครับพี่ใช่ไหม
มีครับมี
อุ้ย
อ๋อ
อันนี้คิดอะไรไปพี่เบาเหมือนเสียง
แต่ยังไม่พูดดีกว่าครับแต่ยังไม่พูด
เอาแล้วไง
ไม่ในคุกหรือว่าไงครับในคุกที่โดนไป18หรือว่าไง
โอ้โห
หรือว่า ของแก๊งครับหรือว่าส่วนตัวหรือว่าอะไรครับพี่
ก็เดี๋ยวให้พูดรวมๆดีกว่าครับพูดรวมๆดีกว่าเดี๋ยวว่ากัน
แล้วสรุปว่าเวลาพี่เรียกไปคุยเนี่ยพี่พร้อมเล่นหน่อยนะครับพี่ไม่ใช่แบบมันมาขอเลทนะพี่ โอ้โหเวลาอย่างเงี้ยพี่เวลาที่ตามมันพอจบแล้วมันพี่ขอเล่นต่ออย่างเงี้ยแล้วพี่ไม่เอาอะไม่เอาแล้วพี่เดี๋ยวไม่ผมกลัวพี่จะเสียหน้าไงจริงๆอะ
โอ้โห
ประมาณนั้นครับพี่ไม่อยากให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่อยากให้พี่เสียหน้าพี่ชาย
โอเคโอเคไม่
บอสหมึกด้วยพี่ปรึกษาบอสหมึกด้วยบอสหมึกนี่แหลมไม่หยุดเลยอะพี่แบบอยากเล่นแต่ว่าคนในแก๊งไม่อยากเล่นนะพี่บอสหมึกอะ
เออโอเคเดี๋ยวไปคุยกันเดี๋ยวกลับไปคุยกัน
โอ้โหพี่ก็ตัดพอกันเกินพี่ชายพี่ดูแผ่วๆนะพี่
แผ่วยังไงอ่ะ มึงก็เล่นกูฝ่ายเดียวก็กูสู้ยังไงอ่ะกูก็สู้มันก็แบบมันจะไปยังไงอ่ะไปไม่ได้อะน้อง
เราเล่นครับพี่ชายหยอกเล่นหยอกเล่นครับ
หยอกแสลงเลยเนาะ ไม่แทงกูเลยแล้วชุบกูมาแล้วแกล้งแทงผิดเลยไอ้สัตว์
โอ้โห โอเคพี่
ผมว่าเสียงพี่เปาเหมือนคิดอะไรพี่อันนี้พี่เริ่มคิดยังพี่อันเนี้ย
ไม่คิดไม่คิดไม่คิด
ไม่คิดแล้วพี่เนาะ
เวลาจะอินอย่าขัดดิครับเดี๋ยวตบเลย
โอ้โห
เรา
พร้อมลั่นพร้อมลั่นเดี๋ยวผมก้มลอยพี่พร้อมลั่นจัด
ผมไม่มีมีดให้พี่แก้ครับมีแต่ไม้ให้พี่แก้ได้ไหม
ไม่แก้ครับไม่แก้ครับวันนี้แต่วันนี้ไม่ได้แพ้ใครเลยว่ะใช่ปะ ไม่ได้แพ้ใครเลย
ใช่พี่
เออ
แม่พี่เจอคนที่ไอ้นี่หรือเปล่า คนที่มือไม่ถึงหรือเปล่าพี่ พอพี่เจอคนพอกันก็น่าจะ ถูๆไถกันได้อยู่ครับพี่ พี่ไปตีใครมาครับพี่ พี่บอกไม่แพ้ใครพี่ไปตีใครมา
คนในแก๊งคนในแก๊งคนในแก๊ง
อ๋อแต่พี่ยังไม่เจอผมไง
เราตอนนี้ลานกว้างพี่
เคลียร์ stage ได้นะพี่เพราะผมพร้อมนะพี่
อ่ะหลีกให้
หลีกให้อาตาสัก win พี่สัก win ไหม
ข้างนอกดีกว่าข้างนอกดีกว่า
โอ้โห
มันจะดีเหรอพี่เปาพี่มันจะดีเหรอพี่
เอาแล้วไง
ตรงนี้ก็กว้างนะพี่
เอาดิพี่เอาดิ
ตัวยาวตัว ช่วยพี่
เดี๋ยวสึกใหญ่ว่ะ
เอาล่ะพี่เปาอย่าเลยพี่เปาพี่ชายอย่าเลยพี่เปาอย่าเลยพี่เปาอย่าเลย
เอาน้องสาวออกหน่อยน้องเดี๋ยวให้
พี่เปาอย่าเลยพี่เปาอย่าเลยพี่ชาย อย่าเลยครับพี่
เย้ยบ้าว่ะ ใหญ่ซับกัน
เอาอย่าเลยครับพี่อย่าเลยพี่อย่าเลยพี่เปา
เอาไงครับ
เอาไงรุ่นหัวก็นัวกันแล้วไง
เอาอะไรครับ
อย่าเลยครับพี่
เดี๋ยวทำ50
เอาจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอครับพี่
ไม่ได้ปิดตาแป๊บ
โอ้โหพี่เปานี่เด็กพี่บอกว่ารับไม่ได้ปิดตาไปป่ะโอ้โห
เราเปิดตามาเห็นเราชนะไง เรา
ได้พี่ได้เดี๋ยว
ครับน้องชาย
อะไรนะครับพี่
พี่ชุบไปชุบ
พี่ชุบใช่ไหมพี่
อุ้ยเอาเตรียมรอเลยเหรอพี่ พี่ต้องใช้เหรอพี่ที่ชุบ
เผื่อไว้เผื่อไว้
เออโอเค
เขาไม้ damage ใช่ป่ะลำพี่เปา ไม่หมายถึงว่าไม้เขาเป็นไม้อันนี้ใช่ป่ะไม้บวกฮะ
ไม้ส้มไม้ส้มใช่ใช่ใส่กรอบเลขอะไรมีกรอบปะ
ใส่กรอบ มี
เอากี่ win ดีครับอันนี้
เอา3 win ก็ได้พี่3 win ขำๆ
Squidward will be performing his version of Solitude in E minor.
Yeah, E minor, all right, yeah.
Chill pill.
เอาพี่เดี๋ยวพี่ไม่ได้ยินเขาพูดครับอ่ะ
โอ้เด็กพี่ปิดตาพี่เปาดูดิพี่เด็กพี่ปิดตาเลยอ่ะ ออกรับไม่ได้
ปิดตาแป๊บ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป เฮ้ยไป เฮ้ยพี่เปาครับพี่เปาครับพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาพี่งานด่วนพี่งานด่วนเดี๋ยวมาครับพี่
แพ้นะผมบอกเลยนะ
เขายืนอ้องเลยอ่ะ dead air
มุมปากเลยคิ้วขมวดเลย
ปล่อยแขน ปล่อยแขน
คิ้วขมวดเลย
ตอนนี้ครับพี่เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ครับเดี๋ยวมาตีด้วยใหม่ครับพี่ชายเดี๋ยวมา
เรารับของที่เบียดต่อเดี๋ยวพี่